สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าดงเข้าป่าอีกแล้วครับ เบิ่งครับนี่ รถ เบิ่งรถเด้อ จอดเต็มเลยพี่น้อง อยู่ทางพู้นก็มีสี่ห้าคันครับ นี่ครับ นี่ก็สาวป้อครับ ยายลองครับ นี่ หาเขา เอาหามาแล้วพู้น พู้น
สิเมือแล้ว
กลับบ้านกันแล้วนี่ น้าศักดิ์กำลังมาเด้อ พู้น ได้คนละกะต่าพู้น เห็ดเผิ้งเขา ตัวนี้เห็ดเผิ้งยูคาบ่
แม่น
นี่ครับ ดอกกำลังออกเด้อนี่ครับ นี่ก็เห็ด เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังนี่
เห็ดเผิ้งขาลาย
เห็ดเผิ้งขาลายครับ กำลังงามพี่น้องนี่ เดี๋ยว ไปไปไป พาพี่น้องเข้าป่าได้มื้อนี้ รถจอดไปเต็มอยู่พี่น้องพู้น
ตาลีลี
พู้น ทางพู้นครับ กำลังมา กำลังกลับ
มาแต่ทางใด เจ้ามาแต่ภาคห้วยนะ มาแต่ภาคห้วยนะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเห็ดเนี่ยนี่ เบิ่งเนี่ย ปาด พี่น้องนี่ก็เต็มกะต่าคือกันแล้วนี่ ใหญ่ลี่นี่ นี่
อีพ่อยายหลองว่าได้เห็ดเผิ้งเขา
โอ้ เขาบ่เอา
ถือมีดไปตาหยาดอุบาทพ่อใหญ่
มีดก็พวกเห็ดเผิ้งเขาเขาบ่เอา มันหวาน
โอ้ย เขาย่างขึ้นเขาบ่เอาเนาะ เขาสิหาแต่ดอกงามๆครับ ไปครับพี่น้อง นี่ใหญ่ลี่แล้วก็ได้มาเต็มกะต่าแล้วครับ
เห็ดเผิ้งขาลายดอกนี่จะ
พาพี่น้องไป เข้าป่าไปสิ ท้องฟ้ามื้อนี้ครับ มีแต่น้ำพี่น้อง พาพี่พาน้องเข้าป่าครับ ได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันครับ เข้าโคกเข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อ คนข้างหน้าครับ มากับน้องอันครับ มาน้องอันครับ มาหาเลาะป่ามาพี่น้อง เมื่อคืนมันก็มาเยี่ยงครับ ได้ไปโลกว่าๆพุ่นเลยครับ มาพี่น้อง ไปพ้อกันตอนพ้อเห็ดอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง พี่น้องย่างมากอะ โดนเติบแล้วนี่ครับ นี่พ้อดอกหนึงแล้วนี่ นี่ครับ เอ้ย ตั้งอยู่ดอกเดียวเตือนเทือนอยู่ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง พี่น้อง พ้อแล้วครับนี่ นี่ครับ ดอกเดียว ดอกเดียว สองดอกแล้วพี่น้อง สวยๆ สวยๆ พอแล้วครับนี่ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งนี่ครับ นี่ กำลังงามๆ นี่ครับ เห็ดเผิ้งขาลายเขาเอิ้นนี่ครับ หาดอกต่อไป สิเห็นอีกบ่ โอ้ย ย่างมา 3 กิโลพี่น้อง พ้อเห็ดเฒ่า ที่เขาบ่เอา เฮ็ดจั่งใดบุนี่ นี่ครับ เห็ดเผิ้งยูคา เห็ดเผิ้งขมนี่แหละครับ เฒ่าแล้วแหละ นี่ บาน หากพอเอาได้อยู่พี่น้องนี่ สองดอก เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ฮอดนี้ จากนี้ฮอดค่ำก็คือสิได้อยู่ติ พอก้อย <laughs> จากนี้ฮอดค่ำเพิ่นว่า มันสิบ่เป็นลมก่อนบ่ หาเรื่อยๆ พี่น้อง ดอกเฒ่าแล้ว บานแล้วนี่ นี่ ตัวนี้เอาไว้เป็นเชื้อครับ ตัวนี้ได้อยู่นี่ ได้อยู่ เออ ตั้งอยู่ดอกเดียวครับนี่ โอ้ บ่เห็นหมู่เห็นพวกเลยบ่ โอ้ เกิดอยู่ดอกเดียวเลยครับ พวกเกิดเนาะ สูเนาะ อ๋อ นี่กำลังจุ่มครับนี่ เป็นอย่างงามเลยนี่ครับ แต่ว่าเห็นดอกเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย จะเป็นเก็บเห็ดตรงนี้ ทั้งทุกข์ทั้งยากเนาะ เขาก็ว่าเห็ดออก คนก็ออกมาหลาย พ้อแต่เห็ดเฒ่านะครับ ตอนนี้กำลังบานพี่น้อง เห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่า โอ้ย ฮอยเขาเอาก่อนไปละนานี่นะครับ หลายอยู่ หากเขาเอาไปก่อน นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ครับ บานแล้ว แต่หากว่าท่านเฒ่า สองดอก พี่กับน้องกันนี่ พ่อกับลูกนี่จังได พี่น้อง เก็บหน่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยอีกแล้ว นี่ครับ ดอกหนึ่ง เอาได้อยู่พี่น้องดอกนี้ เพราะมันเฒ่าแฮง เอ้ย ย่างมาโดนเติบพี่น้อง พอเห็นเห็ดแล้วครับ พอเห็นแน่อยู่นี่ หักบานแล้ว นี่ครับ เห็ดบานแล้วพี่น้อง แต่ว่าหากกินได้อยู่นี่ บ่ทันเฒ่าปานใดครับ นี่ครับ กำลังบาน บานมื้อเช้านี่แหละ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดครับ นี่ครับ เอาพ้อแต่เห็ดแซ่บๆ แต่ยังซักพ้อแต่เห็ดขมนี่แหละครับ นี่ นี่ก็สองดอก สวยๆ ครับ โอ้ย หัก หัก อ่ะ หักเบิด เออ หักก็หักพี่น้อง อ่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อยู่ใต้หญ้าพี่น้อง คนเขาเนี่ยบ่เห็น มาเลยในบ้าน นี่ เขาเนี่ยบ่เห็นกันเห็นเนาะ นี่ครับ โอ้ย มาเรื่อง มาหลีออกจังซี่แหละครับ นอกสายตาคนบ่เห็น คนแนมบ่พ้อ อยู่นอกๆ ครับพี่น้อง พู้นดอกงามพี่น้อง เอ้ย เก็บ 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 เข้าตา ใครไม่เอา แต่ข้อยเอา เห็ดเผิ้งครับ อีกสามดอกครับ นี่ครับ เฒ่าแล้วพี่น้อง บ่ทันเฒ่าปานใดดอก ก็ว่ากำลังบานมื้อเช้านี่ แต่ว่าหากเจอฝนตกใส่แน่ เลือกเอาดอกใดกินได้ก็เอา อ่ะ โอ้ย ตา ดอกนี้ก็เฒ่าจังได๋บ่นี่ เฒ่าบ่ เอาไปเสียกันเลยครับ เห็นทั้งผีทั้งอยู่ทั้งไหนล่ะ มีอีกบ่ อยู่นอกๆ ครับ แต่ว่ามาบานแล้ว เห็ด นี่ นี่ครับ บาน มันก็ออกสองสามมื้อแหละพี่น้อง มันก็สิบานติเนาะ จับแฮงบ่ได้ มุ่น ฝนตกใส่ครับ เห็ด หากินอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ ดอกหนึ่ง บาน เห็ดบาน เห็ดบาน กำลังบาน สวยๆ กำลังกินนี่ ได้กินได้อยู่พี่น้อง ดอกเดียวก็เอา ออกมีป่าหญ้าคา พอแล้วครับนี่ บานแล้ว บานแล้วนี่ บาน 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 ก็เอาครับ เอา เก็บไว้นี่นะพี่น้อง นี่ครับ กำลังบาน สวยๆ ครับ กองไว้นี่ก่อน นี่ครับ ดอกนึงครับ ตัวนี้ก็ขึ้นงาบ่ได้ที่นี่ นี่ ฝาแฝดติดกันเอ็ดแปด โอ้ มีอะไรอีก มีบ่ น้อง นี่ครับ ดอกสวยครับนี่ โง่ขึ้นนี่ เก็บครับ เก็บ พออีกครับนี่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ หันมาทางนี้เนาะ เจอฝนกันเฒ่าเร็วครับ นี่ครับ ลายตาเด้อพี่น้องเด้อ หมุนกล้องไปหมุนกล้องมาอยู่ โอ้ พี่ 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 พอได้แต่เห็ดครับเสียบ โอ้ ตัวนี้เฒ่า บ่เอาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ก็สองดอก ก็สิเฒ่าคือกันบ่ โอ้ กินได้ โอ้ หล่น ขาหลุด ตัวนี้ก็เป็นไง ไปทางเขา ทางเขาก็บ่เอาพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ตัวนี้ไปทางเขาบ่ โอ้ ตัวนี้ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง ยังใส่งานได้อยู่ <laughs> กินได้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งหญ้าอีหลีครับ มันอยู่ในกอหญ้าครับ โอ้ย ใส่ทางเขาอีกแล้ว ตัวนี้เด้ โอ้ ตัวนี้ได้อยู่ หัก ขาหลุด ใส่กระตาที่พี่น้องบัด เก็บไปเก็บมากะสิได้ก้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขาออกเนี่ย เสือมัน ตัวนี้ฝาแฝด ดอกหนึ่งสองขาครับ เอาไปหาต่อไป บ้านอยู่ดอกเดียวพี่น้อง เจินเทินอยู่ จักสิได้บ่ได้เด้อพี่น้อง มาลุ้นกันครับนี่ โอ้ย นี่ บ้านอยู่นอกๆ นี่ครับ ลุ้นว่าสิได้กินบ่ได้ โอ้ ยังไง โอ้ กินได้อยู่พี่น้อง บ่ทันเฒ่า โอ้ นี่ครับ กินได้ กินได้ เป็นกออยู่พี่น้อง จักสิได้บ่ได้พี่น้องนี่ บานเบิดแล้วครับ โอ้ นี่ครับ สี่ดอกติดกันอยู่ ได้บ่ได้ ดอกแรกครับ กินได้อยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ สามดอกนี่เป็นจังไดครับ สิได้บ่ได้ โอ้ บ่ทันเฒ่าปานใดครับพี่น้อง กินได้อยู่ เอา กำลังงามอยู่หัก ก็สิเฒ่าไปทางเขาแน่อยู่ จับขา จับขา เอา อ่ะ พี่น้องครับ นี่ครับ เออ นี่ครับ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เออ นี่ครับ นี่ สวยๆ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ สวยๆ คือกันครับ แบบนี้เต็มกะต่าเร็วพี่น้อง เต็มกะต่าเร็วเด้อแบบนี้ สองดอกสวยๆ ครับ มาลุ้นดอกที่สามครับ เห็นอยู่ สิได้บ่ได้ครับ มาลุ้นกัน หญ้าดีเด้อ ในหญ้าหยังก็มีเด่น นี่ครับ ดอกนี้ก็หญ้าครับ พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ เกือบไปทางเขาแต่ได้อยู่พี่น้องนี่ ดอกใหญ่ๆ ครับ บานเทินๆ อยู่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆ ครับ คือเพิ่นสิบานตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย จังได๋บุ อ่ะ เข้าตา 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 นี่ มันอยู่ในกอไม้พอดีครับ โอ้ นี่ เห็นบ่ มัน เอา ลุ้นได้บ่ได้ โอ้ย เกือบไปทางเขาอยู่ โอ้ กินได้ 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 พี่น้อง ท้องฟ้ามาแล้วครับพุ้น มีแต่น้ำ มืดตึบมาเลย กะส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวฝนตกค่ำพี่น้อง ก็ได้พอแกงพอก้อยอยู่ติครับนี่ ของน้าศักดิ์ครับ ของน้องอันครับนี่ ได้เห็ดเผิ้งขาลายเนาะ เห็ดเผิ้งขมครับ ลาพี่ลาน้องส่ำนี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ